สุขสบายมั่นเสมอมันเครือไม้พี่น้อง ความเจ็บอย่าให้ได้ ความไข้อย่าได้มี พี่น้องเอ๋ย ให้เจ้าสุขีมั่นพันปีอย่าได้ลาย แม่นเจ้าค้าแม่นเจ้าขาย ก็ขอให้ลุลาภได้สมใจเจ้าปรารถนาเด้อพี่น้องเด้อ อันว่าเงินคำแก้วไหลมาอย่าได้ขาด เงินบาทแบงค์ให้โฮมเข้าเจ้าสุคนเด้อพี่น้องเด้อ ครับ กราบสวัสดีพี่น้องนะครับ ทุกทุกท่านที่ท่านรับชม ช่องดำรง ชาแนล98 นะครับ ก่อนอื่นเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง ซอยกดไลค์ ซอยกดแชร์ ซอยกดติดตาม มาพี่น้องเฮามาลุยตลาดนำกันครับ ตลาดกลางดงมื้อนี้เพิ่นสิมีหยังขายนะครับท่านผู้ชมครับ
20 บาท บักเขือถุงละ 20 บาท พี่น้องก็ทำกระสอบพอดถุงบักใหญ่เลยครับ บักถั่วเด้
10 บาทจ้า
10 บาท มึงดู มัดบักใหญ่เลยพี่น้อง ในตลาดกลางดงเด้อ ตลาดกลางดงนะท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ดำรง ชาแนล98 พาพี่พาน้องนะครับ มาเลาะตลาดกลางดงนะท่านผู้ชมครับ เอาเนื้อแดดเดียวพี่น้อง ฝนกำลังสิมา กำลังสิได้หลายแดด โอ้ เป็นตากิน แดงเจื้องๆ อยู่ รับรองแดดนี่ก็บ่พอขาย <laughs> โลเท่าไหร่ล่ะเนี่ย
500 จ้า
โลละ 500 ขีดละ 50 บาท ท่านผู้ชมนะครับ ตลาดกลางดงเด้อท่านผู้ชมนะครับ พาพี่พาน้องมาเลาะตลาดกลางดงกับท่านผู้ชมนะครับ เอาเห็ดนะพี่น้อง ตลาดกลางดง เต็มกระด้งกระตาได้เพ่ จานเท่าไหร่ล่ะครับเห็ดนี่
จานละ 50 ค่ะ
จานละ 50 บาทพี่น้องนะครับ ซื้อเห็ดแถมถุงยกเว้นถาด เอาไว้จะใส่ครั้งต่อไป โอ้ย เห็ดพี่น้องนะครับ เห็ดมีอยู่มีกินเด้อท่านผู้ชมนะครับ เป็นตาไม้ตลาดกลางดงบรรยากาศดีดี แม่ค้ากำลังขมักเขม้นนะครับ จักสิอยู่จักสิไป <laughs> ลมกำลังมา <laughs> ของป่าล่ะครับเนี่ย ของสูง อาหารสูง ครับ ของโคกของป่าพี่น้อง โอ้ย ตะลิตวนเราเอามืองุ่มถาดไว้ ลมมันแฮงหลาย <laughs> เราจะเอามืองุ่มไว้พี่น้อง เราย่านไข่มดแดงขึ้นไปอยู่หม่องเก่ามัน ขี้คร้านนำไปเอา <laughs> กระจอกก็เท่าไหร่กับไข่มดแดงเจ้านะครับ
จ้า
100 พี่น้อง เอามีฮอดแม่เป้งมัน เอาแม่เป้งก็มีนะครับนี่ ท่านผู้ชมนะครับ โอ้ จับไปได้ จับไปได้ แม่มันสิบินหนีได้เนี่ย ครับ มันสิไปนำลมขึ้นแบบหม่องเก่ามันนี่นะครับนี่ ลมกำลังมาพี่น้องเอ้ยครับ ไอ้ฝรั่งซุมนี้เว้าภาษาอังกฤษบ่เป็นนะพี่น้อง แต่ว่ากินได้ <laughs> โลเท่าไหร่
โลละ 25 จ้า
โลละ 25 บาทพี่น้อง ฝรั่งบ้านเฮาตัวนี้
จ้า
โอ้ สีดาบ้านเฮาเด้พี่น้องนี่ แซ่บตัวนี้ สีดาซุมนี้ครับพี่น้อง แซ่บแซ่บนะครับ บักสีดา เฮ็ดได้หยังแม่ค้าน้อย ฮะ ขายเป็นอยู่บ่ ขายหยัง
เป็นอยู่จ้า
ถามมาขอเงินอย่างเดียว <laughs> อยู่ชั้นไหนแล้ว อยู่ชั้นใดล่ะลูกหล่า ฮะ
มาลงตรงนี้ก็ได้นี่
ฮะ อนุบาล 3 โอ้ย มาขายของใส่คุณยายเรานะครับ บักสีดานะครับ สีดาส่วนนี้บอกภาษาฝรั่งบ่ได้พี่น้อง ใครแน่แต่กินมันนั่นล่ะ <laughs> เอานวลแดงๆ ไงมี เราขายราคาบ่ท่อกันนี่พี่น้อง แดง 35 ขาว 25 นะครับ ฝรั่งนะครับ กินนู่นพี่น้องนะครับ มีฮอดภาพยนตร์โค อันนี้หมกอีหยังครับ ห่อหยังครับนี่ ฮะ โอ้ ห่อผักหวาน เปิดให้พี่น้องเอาเบิ่งในไปอย่างนะครับ เพิ่นจะได้เห็นในช่อง โอ้ย ห่อใหญ่พี่น้อง เจ้าขายห่อเท่าไหร่นี่
50 จ้า
ห่อละ 50 บาท ผักหวานเราสดดีๆ พี่น้องนะครับ ตลาดกลางดงนะท่านผู้ชมนะครับ นะครับ ตลาดกลางดงพี่น้องนะครับ นี่เป็นตำบลผาสุกนะครับ อำเภอวังสามหมอ ที่เฮาจะไปทะลุบ้านคำผิดนะครับพี่น้อง มื้อนี้ดำรง ชาแนล98 พาพี่พี่น้องมาเลาะตลาดกลางดงนะครับท่านผู้ชมนะครับ ลิ้นจี่โลเท่าไหร่บักลิ้นจี่
ลิ้นจี่โลละ 50 จ้า ไร้เมล็ดค่ะ
โลละ 50 ไร้เมล็ดพะนะพี่น้อง
อีหลีนั่นล่ะ
โอ้ย คักพี่น้อง โลละ 50 ครับ
อันนี้โลละ 60 จ้า หน่วยใหญ่หน่วยน้อยนี่โลละ 50
โอ้ มันไร้เมล็ด ครับ บักลิ้นจี่ บักเงี้ยวใหญ่บ้านเฮา โอ้ ผักกูด
จ้า
เอาผักกูดนี่ผัดปลอดสารพิษพี่น้องนะครับ นะครับ ตลาดกลางดงนะครับ มาแล้วครับนี่ ลูกอ๊อด ลูกอ๊อด อ๊อดพี่น้องเอ้ยครับ จานเท่าไหร่ครับนี่ จานละ 100 นะครับ ของหากินยาก
อันนี้ 50 อันนี้
บ่ จานน้อย 50 จานใหญ่ 100 จ้า คันสองจานก็สิ 200 ไปซั่นละ อ๋อ เราใส่ขี้แล้วบ่นี่
ใส่ขี้แล้วจ้า
โอ้ เราใส่ขี้ให้เรียบร้อยพี่น้อง ไปฮอดหมกเลย เราแถมผักอีตู่พี่น้อง ผักอีตู่ก็แถม แถมผักอีตู่ แถมฮอดหูหิ้ว ผักอีตู่หูหิ้ว แถมให้พร้อมเรียบร้อย โอ้ย ลมกำลังสิไล่แม่ค้า โอ้ย ไก่พี่น้อง มึงดู มีแต่ตัวใหญ่ ไก่จะได้มาตัวใหญ่แต่แถมฮอดไข่ ลงลางอยู่ โตเท่าไหร่ล่ะครับนี่
ตัวละ 100
ตัวละ 100 ตัวละ 100 พี่น้องนะครับ ตัวใหญ่ใหญ่พี่น้อง ไก่นะครับ เอาเค้กหน้านี่มาทันละว่าพี่น้องนะครับ ไปแต่กินของเราอยู่ เอาบักเงี้ยวก็มีนี่ เขาเอิ้นบักเงี้ยวนี่เนาะ บักเงี้ยว มันบ่ส้มปานหยังบ่นี่ครับ โอ้ย ผม <laughs> โอ้ย ไปกินครับ ว่าคือสิดีไป พืชผลธรรมชาติพี่น้องนะ พืชผักบ้านเฮาพี่น้องนะครับ มีฮอดข่านะครับ ข่าหน่อไม้นะครับ ครับ มีหมกกำพร้าอีกหมกหนึ่งครับ หมกหยังนะ
หมกไก่ป่ามัน
หมกไก่ป่า <laughs> หมกไก่ป่า เอาคุณยายเนี่ยเรามาขายนะครับ พืชผลธรรมชาติ ผักตำลึงตำลิงนะครับ ผักตำดอกตำลึงกล้วยมีนะครับ นี่ครับ ของเรานะครับพี่น้อง เอาแดดออกมาแล้วแม่ค้า บาดประตูละฝน บักแตงมาเท่าไหร่ครับนี่ โลเท่าไหร่ โอ้ย ถุงเท่าไหร่
20 บาทจ้ะ
ป๊าด พี่น้อง บักแตงถุงละ 20 บาทนะท่านผู้ชมนะครับ ถุงบักใหญ่เลยครับ ถุงบักใหญ่เลยครับ มันเป็นพืชผลทางการเกษตรพี่น้องครับ ปลูกเองพี่น้อง เพิ่นเก็บมาขายนะครับ ถูกๆ นะครับ ตลาดนี้นะครับ ตลาดกลางดงนะครับ ครับ อาหารสำเร็จรูปพี่น้อง ซื้อไปฮอดบ้าน บ่ต้องไปเข้าครัว เปิดหัวเดือดร้อน เข้าเตากลมเตาแก๊สยาก ซื้อไปกินโลดนี่ คุณยายเราเฮ็ดมาขายเรียบร้อยแล้วครับนี่ ถุงเท่าไหร่
20 บาทจ้า
ถุงละ 20 บาทพี่น้อง ซื้อถุงแถมหูหิ้ว ซื้อถุงแถมหูหิ้วพี่น้อง อันนี้ถุงอีหยังนี่ ทอดดูกไก่พี่น้อง มักโตก็มี เราไว้วางลง ทอดเอาโลดหั่น มักสดก็มี มักสุกแล้วก็มีนะครับ ซื้อไปฮอดบ้านบ่ต้องไปเข้าครัวปวดหัวเดือดร้อนพี่น้อง ซื้อไปกินได้เลยนะครับ คุณยายเฮ็ดมาขายในตลาดกลางดงนะท่านผู้ชมนะครับ ดำรง ชาแนล98 พาพี่พาน้องนะครับ มาเลาะตลาดกลางดงนะครับ มื้อนี้พี่น้องนะครับ ผักพืชผลการเกษตร บักนาวถุงอะไรครับนี่
50 บาทค่ะ
ถุงละ 50 บาท หน่วยบักใหญ่พี่น้อง ฟาดหัวหมาฮ้องเอกเลยครับ หน่วยใหญ่คัก บักนาว หน่วยใหญ่ๆ แม่นหยังเราก็ได้นี่
แมงจีซอนค่ะ
โอ้ ปาด แมงจีซอนพี่น้องนะครับ
50 บาท
โอ้ แมงจีซอนเราก็มีเด้อพี่น้องเอา ครับ เอาเขียดเราก็มีตัวนั้นนะครับนะ
จ้า 50 บาทค่ะ
โอ้ เขียดกระถุงละ 50 บาทพี่น้อง บักเผ็ดก็มี หอยย่ำยางอยู่
มาฟักทองก็
เบิ่งเขียดพี่น้องนะครับ เขียดเรานะครับ ถุงละ 50 บาท โอ้ พุ่นครับ เขียดบักแอน้อย สัวสิไต่มาได้เนี่ยบ่ธรรมดาเด้พี่น้อง สัวสิไต่มาได้เป็นตัวมาขายดองแดงดองแดงอยู่นี่ ผู้มันไต่เนี่ยบ่ยากเด้อครับนี่ เยอะแยะเลยนะครับ พืชผลการเกษตรเพียบเลยครับพี่น้องนะครับ ผลไม้แม่สำนักงามแท้นี่ บักม่วงน้ำดอกไม้นี่ ตัว
แกะแต่เนื้อน่ะ โลละ ครับ ทำไม แกะแต่เนื้อน่ะ
500
500 โล
ดูครับ เอาทุเรียนกับพี่กันครับ เป็นไปหยังก่อนนี่ หมอนทองมาเนี่ย
ตัวนี้
ทุเรียนหมอนทองพี่น้องนะครับ ยังแต่หมอนเงินเพิ่นบ่ทันมาขาย ทอดใหม่ๆนะครับ ลูกละ 5 บาทนะครับ ห้าลูก 20 บาท ครับ ทอดใหม่ๆนะครับ พี่น้องนี่ เราทอด เราเฮ็ดอยู่ใหม่ๆนะครับ พี่น้อง ตลาดกลางดงท่านผู้ชมนะครับ พาพี่น้องนะครับ มาเลาะตลาดกลางดงนะครับ ปิ้งปลาพี่น้องนะครับ โตบักใหญ่ ปลาตัวมาเลอเลย 160 บาท ครับ ตัวมาเลอ ตัวมาเลอเลยนะครับ โอ้ ปลาดุกใหญ่ ปลาดุกใหญ่ครับ โลเท่าไหร่ครับปลาดุกนี่ โลละ 80 บาทพี่น้องนะครับ
เอาเท่าไหร่ครับ
โอ้ย ตัวมาเลอมาลาแล้วมึงดู การเกษตรพี่น้องนะครับ เพียบเลยนะครับ เพียบ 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 ครับ เพียบเลย เพียบเลยนะครับ โอ้ย ใหญ่ๆเลยพี่น้องนะครับ ตลาดกลางดงนะครับ ครับ ผลไม้พี่น้องนะครับ ม่วงส้มด้วยครับนี่ ไปตะกินปิ่นกินพี่น้องนะครับ ลำไยโลละ 50 บาทนะครับ ลำไยโล 50 บาท บักม่วงโลเท่าไหร่บักม่วง
30
บักม่วงโลละ 30 พี่น้องนะครับ มีฮอดบักไฟเหมือนตัวนี้ โอ้ บักไฟก็มีครับ บักไฟ บักไฟพี่น้องนะครับ
งามๆ เลยบ้าน
งามๆ เลยนะ งามเลยครับ บักไฟนะครับ พี่น้องนะครับ โอ้ ใหญ่ๆ เลย ใหญ่ๆ เลยนะครับ นะครับ พืชผลทางการเกษตรพี่น้อง โอ้ย บักม่วงแล้วแหม ถุงเท่าใดนี่
20 บาทครับผม
ถุงละ 20 บาท บักใหญ่พี่น้องเด้อ โอ้ มันโลกวมตัวนี้
บักนาว นี่
โอ้
อันนี้ส้มบักเสียนครับผม 10 บาท
เอ้ ส้มบักเสียนก็ 10 บาท โอ้ นะครับ มึงดูพี่น้องนะครับ เยอะแยะเลยนะครับ
อันนี้พริกน้อยก็มี พริกใหญ่ก็มี
พริกน้อยก็มี พริกใหญ่ก็มี ถุง
หอมๆ น่ะ
กระสอบเท่าไหร่บักพริกเจ้านี่
20 บาทครับผม
20 บาทพี่น้อง มึงดู เอาซิมมาซะกันนะพี่น้อง มาซื้อบักพริกนะครับ คันว่าเผ็ดอย่าเอา แต่ต้องมาแม่ค้าตัวเอา <laughs> ให้หยอกแม่ค้าเล่นพี่น้อง <laughs> เบิ่งบักแตงแล้วถุงบักใหญ่เลยพี่น้อง
แตงก็ 20 บาท
แตงก็ 20 บาทพี่น้องมาดูครับ โอ้ย พืชผลทางการเกษตรซุมื้อนี้ถูกมากนะครับพี่น้องนะครับ บ่ว่าตลาดใดนะครับท่านผู้ชมนะครับ นะครับ ถูกมากเลยนะครับ พืชผลทางการเกษตรนะครับ ซุมื้อ 5 บาท 10 บาท วิ่ง 5 บาทเข้าตลาดได้นะท่านผู้ชมนะครับ นะครับ ถูกมากเลยนะครับ เยอะแยะเลยนะครับ หมากไม้ป่าพี่น้องนะครับ บักแงวนะครับ บักแงว บักไม้ป่านะครับ เอาเห็ดนะครับ พี่น้อง เห็ด โลละ 80 บาทนะครับ เห็ดฟางนะครับ อันนี้ก็แม่นผักบุ้งนะครับ ปลูกเองมั้งเนี่ยครับนี่ ก็เพิ่นขายถูกนะ ก็จะวางกันนะครับ 5 บาท 10 บาท 20 บาทนะครับ มาเริ่มมาลาเลยนะครับ พี่น้องนะครับ เยอะแยะเลยนะครับ ท่านผู้ชมนะครับ นะครับ เยอะแยะเลยนะครับ อันนี้ถุงเท่าไหร่ครับนี่ ฮะ
ถุงละ 20 บาทจ้ะ
ข้าวเกินถุงละ 20 บาทพี่น้อง มันข้าวโพดมันเลยข้าวเกิน ครับ โอ้ เยอะแยะเลยพี่น้อง ในพืชผลทางการเกษตรนะครับ แม่ค้าคนนี้เราบ่สนใจขายของนะพี่น้อง ไปจังได๋มาหยิบเอาโลด เรากำลังเล่นโทรศัพท์ <laughs> มึงดูพริกแล้วดูครับ มีแต่หน่วยปุ่มๆ ใหญ่ๆ อ้อ ไปกินกับซุปหน่อไม้เนาะ บักถั่วก็มีครับ มาถึงบักหอย หอยจูบก็มี เพิ่นมักจูบมาพี้แล้วพี่น้อง มักจูบมา มาครับ มักจูบมาทางพี้ครับ พืชผลทางการเกษตรท่านผู้ชมนะครับ เยอะแยะเลยนะครับ ตลาดนี้นะครับ ตลาดกลางดงนะครับท่านผู้ชมครับ ตลาดกลางดงนะครับ นี่ เยอะแยะเลยพี่น้องนะครับ แดดร้อนๆ บรรยากาศกำลังสิเริ่มเย็นนะครับ พี่น้องนะครับ ตลาดนี้นะครับ อยู่กลางเขาท่านผู้ชม ตลาดนี้นะครับ คิดแต่ว่ามาเที่ยวบรรยากาศนะท่านผู้ชมนะครับ มาตลาดนี้ครับ บะหมี่พี่น้องนะครับ ใหม่ๆ แซ่บๆ บ่แซ่บคืนได้ เพราะว่ากินเบิดแล้ว คืนไปแล้วมันกินเบิดละ <laughs> เออ แซ่บอยู่ แซ่บอยู่พี่น้อง อันนี้แม่นอีหยังนี่
แซนด์วิชจ้ะ
เอาคือเป็นตากินแท้
10 บาท
โอ้ย พี่น้อง มันรู้แซนด์วิชแล้วไหม เป็นตากินให้ครับ
แซนด์วิช
นี่ครับ บะหมี่เนี่ยแซ่บอยู่ของเราพี่น้อง ผมซื้อกินแล้วนะครับ อันนี้มันหยังนี่ สลัด สลัด พี่น้อง โอ้ยครับ ดู กล่อง 35 โอ้ กล่อง 35 บาทนะครับ ผู้ถือเจมากินพี้เด้อพี่น้องเอ้ยครับ สลัดนี่ครับ สลัด สลัดนะครับ ผู้กินเจพอดีเลย กินแท้ พุ่น อันนี้เขาเจ้าเอิ้นหยังก่อน โอ้ หมาล่าพ่อนับพี่น้องดูครับ ไปได้กิน
ผ้าซอสหม่าล่า
ไปย่างเนาะ อ๋อ โอ้ เรามีเตาย่างพี่น้อง เราท่านย่าง มาลุกคุกคุย พ่อค้ากำลังลงไม้ ทั้งย่านฝน ทั้งย่านลม ช่วงนั้น มันบึ้มบึ้มมา โอ้ ฮ้องเคิมเคิมอยู่ เมื่อกี้ผมว่าเต็นท์สิปลิวครับ กำลัง เอา น้ำฟดดวงๆ นี่พี่น้อง โอ้ย มันเข้าใจเฮ็ดว่าแม่ค้าซุมื้อเนาะ ทันสมัยคัก มึงดู มา พี่น้องมึงดู อันนี้มันเป็นน้ำร้อนนะ น้ำเย็นนี่
น้ำเย็นจ้ะ
อ๋อ น้ำเย็น อ๋อ พี่น้อง เอา มันก็เข้าใจเฮ็ด ข้าบ่ได้เซาตีนเซามือละ มัดไก่ ตัวบักใหญ่เลย โอ้ ตัวใหญ่พี่น้อง มึงดู ตัวใหญ่ ตัวใหญ่พี่น้อง ดู ตัวใหญ่ๆ ตัวใหญ่ๆ นะครับพี่น้อง ไก่ หมุนอยู่แวบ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 อยู่ บ่ได้เซาตีนเซามือ มึงดู กระทงเท่าไหร่ล่ะนี่ ถุงละ 100 นะครับ ฮวก ลูกอ๊อด พี่น้อง เอาไปหมกได้เลยนี่ครับ ยังแต่เราบ่ทันแถมผักอีตู่ โอ้ แถมอยู่ว่าซั่น เราบ่ทันใส่ เราอย่ามันเหี่ยวพี่น้อง เพราะมันแดดอยู่นะครับ จักหน่อยแดดมันก็ลงเอาละ แดดร่มลมตกพี่น้องนะครับ ตลาดกลางดงนะครับ ตำบลผาสุก อำเภอวังสามหมอเด้อท่านผู้ชมนะครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องนะครับ มาเลาะมาลุยตลาดกลางดงกับท่านผู้ชมครับ ไข่ ไข่พี่น้องนะครับ 130 บาท มีเล็กกลางใหญ่ครับ ใหญ่กว่านี้ก็ต้องเป็นไข่เป็ดแม่นบ่ เออ ใหญ่กว่าไข่เป็ดแม่นหยัง ไข่พ่อค้า มันไข่พ่อค้า <laughs> อยู่ไสพ่อค้า
ที่หนองกุงครับ
หนองกุง ออกไปทางนี้ อ๋อ หนองกุงคำบิดนี่ อ๋อ อ่ะ พ่อค้าเพิ่นอยู่หนองกุงนะพี่น้องเด้อ ติดต่อเราได้ เราขายไข่นะครับ ขายไข่ ขายเป็นถุงก็ถุงละ 70 บาทพี่น้องนะครับ ขายเป็นแผง 140 130 120 มักไข่ใหญ่ ไข่เป็ดใหญ่ ไข่เป็ดต้องไปคุยกับพ่อค้าเด้อ อ่ะ มาซื้อหน่อยได้สิบ่ ซื้อหลายๆ ตัว มีหยังในเห็ด
เห็ดค่ะ
โอ้ย อาหารอีสานบ้านเฮาขาดไปคือเห็ดเนาะ
<laughs>
เห็ดไข่มดแดงผักหวานพี่น้องขาดบ่ได้ เอามาของหวานมาทั้งทีเด้อท่านผู้ชมนะครับ
เอาของหวานนะก็ได้
ครับ มาของหวานมาทั้งทีนะครับ
เอาอันนี้ละเดือย
เอาปลาพี่น้องนะครับ สดๆ นะครับ ปลาพี่น้องนะครับ สดๆ เลยพี่น้องนะครับ ตลาดกลางดงพี่น้อง ปลาสดๆ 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 พี่น้อง มีหัวหอย เราแกะมาพร้อมเรียบร้อยนะครับ แกะมาเรียบร้อยเลยนะครับ ปลาจะขายเป็นถุง ถุงเท่าไหร่นี่ ถุงละ
80 70
80 70 นะครับ 80 บาท 70 บาทพี่น้องนะครับ ปลานะครับท่านผู้ชมนะครับ ครับนี่ ปลา เอามักแห้งก็มีเด้อพี่น้องพี่ครับ มักปลาแห้งก็มีพี่น้อง นี่ โอ้ย ไปทอดกินกับตำบักหุ่ง ถุงจังได๋ครับนี่ ฮะ 50 บาท โอ้ย พี่น้อง ถุงละ 50 บาท พอซื้อได้เนี่ยครับเนี่ย เออ ครับ ขาหมู ป๊าด มาเป็นตากินเลยพี่น้อง เบิ่งของเพิ่นเป็นตากินให้ไหม หอมห่วยๆ อยู่ ครับ ครับ เยอะแยะเลยพี่น้องนะครับ ตลาดกลางดงมาขายประจำอยู่บ่ครับเนี่ย อ๋อ เรามาขายประจำอยู่ครับพี่น้องนะครับ นี่นะครับ ครับ พะโล้หมู พะโล้หมูพี่น้องนะครับ เป็นกินของเรานะครับ อ้าว หอมห่วยๆ เนี่ย เราตักขึ้นมาใหม่ๆ เลยพี่น้องเนี่ย
ครับ มีโครงครับ
นี่ มีขาหมู มีโครง มีขาหมูนะครับ
มีตับ มีน่อง
มีตับ มีน่อง พี่น้อง บ่มีแต่ปีกมัน
ครับ
ปีกเพิ่นเอามาบ่
แพงพ่อ
นี่พี่สดๆ นี่
สดๆ สะอาดนะครับ สะอาดถูกอนามัยอย่างดีเลยพี่น้อง เราต้มเดือดดวงๆ อยู่พี่น้องเนี่ยนะครับ โอ้ ขาหมูเราไปกินของเจ้านี่ครับ หอมห่วยๆ อยู่พี่น้องนะครับ ตะกี้ตะกินพี่น้องนะครับ นี่สะอาดดีพี่น้อง สะอาดดีนะครับ สะอาดดี สะอาดดีพี่น้องเอ้ย เป็นตาอยู่ตากินนะครับ มาเด้อตลาดกลางดงนะครับ ตลาดกลางดงตัวนี้นะครับ มันจะไปทะลุกับบ้านคำบิดเด้อพี่น้องนะครับ ที่เราจะไป ไปวาริชนะครับ พี่น้องนะครับ มันจะอยู่กลางดงกลางภูเขาพอดีพี่น้องนะครับ บรรยากาศเย็นๆ เป็นตามาเที่ยวนะท่านผู้ชมนะครับ ตลาดนี้นะครับ
จ้าพ่อ
ลูกชิ้นพี่น้อง
ชิ้นหนึ่งจ้า
ลูกชิ้นนึ่งพี่น้องนะครับ ลูกชิ้นนึ่งครับ นี่เรานึ่งมาใหม่ๆ นะครับเนี่ย ครับ นึ่งมาใหม่ๆ บ่ได้เซาตีนเซามือจักเทื่อ แม่ค้าไล่แมงวัน
แม่นอีหลีจ้าพ่อ
บ่ได้เซาตีนเซามือโลด <laughs> เออ อ้าว หอยแค่อีหยังนี่ โอ้ย บ่แม่น
แมงคัดจ้ะ แมงกินูนใหญ่
โอ้ แมงกินูนใหญ่ อุ้ย แมงกินูนใหญ่คือตัวใหญ่แท้
จ้า แมงคัดจ้ะ ภาคใต้จ้ะพ่อ
แม่นบ่
จ้า บ้านเฮากินูนใหญ่ กินูนมนนี่
เอา มันมีอยู่บ่บ้านเฮาสิ
อ้าย บ่มีแล้วมาแต่ทางใต้
เนาะ เออ มาแต่ทางใต้ โอ้ย ตัวใหญ่อีหลีพี่น้องครับมึงดู ตัวใหญ่ท่านผู้ชมนะครับ แมงกินูนจะมาตัวใหญ่แท้นะครับ ตัวใหญ่ๆ นะครับ พี่น้อง เอา แม่นหยังอยู่ในขวดแซ่หยังครับนี่
สะตอดองจ้ะพ่อ
อิหยังก่อน ไหน
สะตอดองจ้ะ
อ๋อ อ๋อ
สะตอดอง
อันนี้ได้อยู่พี่น้อง เอา สะตอดองนะครับ ครับ มาเด้อพี่น้อง ตลาดกลางดงนะครับ ซื้อพัดลมแถมน้ำส้ม ประตูแล้วนั่งเฝ้าอยู่ดิ นี่ โอ้ย พอดีอากาศร้อนๆ แดดๆ พี่น้องไงนะครับ พอดีเลยนี่ น้ำส้ม น้ำส้ม พัดลมนี่จะเกินพอตัวแล้วหัวดีครับพี่น้องนะครับ ขายถูกๆ นะครับ เสียเปลี่ยนได้ว่าซั่นละว่า แต่ว่ายามมาเปลี่ยนผมบ่ฮู้จักนำเด้อครับ ว่าเราสิอยู่ไส <laughs> เฮากินมันนั่นล่ะ ปัดโลด เออ โลละ 30 บาท อันนี้บักสีดาบ้านเฮาเด้อท่านผู้ชมนะครับเนี่ย เออ สีดาบ้านเฮาเด้อครับ เก็บมาจากสวนนะท่านผู้ชมนะครับ เอาไปกินอยู่พี่น้องนะครับ แม่นยังน้ำเดือดดงเดียงดงเดียงอยู่นี่
ปลานิลสดพ่อ
ปลานิลสดพี่น้องนะครับ ปลานิลสด 5 บาทพี่น้อง 20 บาทนะครับ ใหญ่กว่าไข่ไก่มันไข่เป็ดนะครับ ไข่ใหญ่กว่าไข่เป็ดก็ต้องไปถามแม่ค้า แล้วมันไข่หยังบ่รู้จักนำ
ไข่หยังก็ได้ ไข่ห่าน
ไข่ห่านครับ <laughs> เอาไข่เป็ด ไข่เป็ด 130 บาท เออ ครับ ครับ ซูชินี่อยู่ไสก็ขายดีนะท่านผู้ชมนะครับ เท่าที่ผมสังเกตในตลาดนะครับ ขายดีนะครับ เพราะอาหารที่มันกินได้ทั้งเด็กน้อยผู้ใหญ่นะท่านผู้ชมนะครับ ซูชิ ซูชินะครับ ชิ้นละ 5 บาทพี่น้องนะครับ ซูชินะครับ อาหารพวกนี้นะครับ อาหารญี่ปุ่นไทยขายไทยทำนะครับ อาหารญี่ปุ่นไทยขายไทยทำ น้องนะครับ ปลาซิวพี่น้อง ปลาซิว <laughs> หน่อไม้พี่น้อง หน่อไม้ เอาไปซื้อไปหมกไปอ่อมด้วยกันได้พอดีเลยพี่น้อง ปลาซิวถุงเท่าไหร่ครับนี่ ถุงละ 20 บาท โอ้ย จนพอซื้อกินพี่น้อง ปลาซิวนะครับ ถุงละ 20 บาทพี่น้องเอ้ยครับ ถุงเดียวอิ่มเบิดครอบครัวเลยพี่น้อง
พี่น้องเอ๋ย แม่นจะเจ็บป่วยไข้ผอมโซให้หายป่วยเด้อพี่น้องเด้อ ฝูงหมู่ซุมพยาธิฮ้ายให้ได้เว้นห่างไกล กราบขอบพระคุณพี่น้องทุกๆ ท่านที่ท่านรับชมช่องดำรง ชาแนล98 เพื่ออื่น เพื่อเป็นกำลังใจกับช่อง ซอยกดไลค์ ซอยกดแชร์ กดติดตาม สำหรับวันนี้กับผมขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ
น้อง เพราะมันแดดอยู่นะครับ จักหน่อยแดดมันก็ลงเอาละ แดดร่มลมตกพี่น้องนะครับ ตลาดกลางดงนะครับ ตำบลผาสุก อำเภอวังสามหมอเด้อท่านผู้ชมนะครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องนะครับ มาเลาะมาลุยตลาดกลางดงกับท่านผู้ชมครับ